มากันเป็นแก๊งเลยเหรอ กระโดดสูงให้เหมือนโอเนกาอัมบาลาบูไปเลย
มากันเป็นแก๊งก็เรื่องพี่น้อง อย่ามาเสือกเอ้ย ใช่ใช่พวกแกเป็นใครทำไมต้องมายุ่งเรื่องของพวกเรา
เฮ้ยเพื่อนทำไมมีคนเยอะขนาดนี้อ่ะเฮ้ย ใครบางเนี้ยกับพวกพี่ยินเนาะโยโย่ไอ้นี่ก็แรปอย่างเดียวเลยเนาะบีเอาพี่มาลอง
ไอ้นี่ก็พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย เอามาล่ะเอ้ยทำไมมันเสียงเหมือนในเสื้อเขียวเลย
เรามีเรื่องกันอยู่นะต้องสู้กันเลย อยากโดนไหมล่ะนาง
เฮ้ย ผมเป็นพี่แล้วเนาะ
เอ้ย อยากโดนไหมล่ะ อยากโดนก็บอกมา
เอ้ยจกแด้อ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสื้อส้มเป็นไร โอ้ยไม่นะจะสวนกลับด้วยทางฉันอ่ะอ่ะอ่ะคราวนี้อยากจะมีใครเจอกับข้าอีกไหมล่ะ ข้าเป็นเจ้า เสือ
เจ้าเสืออะไรของนายเนี่ย เออ ฉันต้องสู้จริงๆเหรอเนี่ย โอเคนายต้องสู้แล้วสินะ เฮ้ย มีคนเอาเรื่องแล้ว
โอ้ยไม่น่าสะดุดลม
เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง แล้วมันจะขึ้นไปทำไมบนนั้นน่ะ เคลียร์ออกไปทีละคน แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าว มีคนขึ้นมาอีกเหรอ เออ พี่ช่วยจัดการหน่อยได้ไหม ฉันรู้สึกว่ามันมากันเป็นแก๊งแล้ว พวกเราเอาไงดีอ่ะ เออ ฉันว่าไอเราจะทำยังไงกันดี รถก็ไม่มี โอ้ยน้อง พี่รู้สึกว่าพี่มียางที่พวกเราสามารถขี่ไปได้อยู่นะ เป็นยางวิเศษที่สามารถบินได้ โอ้แล้วพี่มาจะมองไปถึงไหนเนี่ย โอ้ยางอะไร โอ้เราต้องเชื่อพี่เขาให้ได้